สวัสดีค่ะแม่ต้อมจะมาเปิดนะคะ ดวงของคุณในช่วงสิบวันนี้นะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะแม่ต้อมมีความรู้สึกพลังงานของคนที่มีความฮึดสู้ พลังงานของคนที่แบบว่ามีความรู้สึกเลยนะว่า เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ดีนะคะ คุณมีความเชื่อมั่นว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีของคุณเนาะอ่ะทีนี้แม่ต้อมจะมาดูนะคะว่าไพ่ใบแรกนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้น คุณมีความปล่อยวางมากๆเลยนะปล่อยวางในทุกๆเรื่อง สองสาม เดือนที่ผ่านมา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา คุณอาจจะมีปัญหาเยอะมากๆ ถึงขั้นไม่สบายเลยก็เป็นไปได้นะ แต่คุณมีความรู้สึกแล้วว่าปล่อยวาง คุณเชื่อมั่นในเดือนตุลานี้นะ ว่าจะเกิดสิ่งที่ดีๆในชีวิตของคุณจะบังเกิดขึ้น เออ คุณมั่นใจในตัวเองในในเรื่องแบบนี้มากๆเลยว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น โอ้โห คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะมีความมั่นคงมากๆในเดือนนี้ ข่าวดีจะเข้ามาคุณอย่างแน่นอนนะคะ คนที่จะช่วยเหลือ support คุณก็จะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาในเดือนนี้ เยี่ยมมากๆ ปังมากๆในเดือนนี้ สิ่งใดที่เป็นหลักใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่คุณเคยเหน็ดเหนื่อยนะคะ อดทนสู้เรื่องการเรื่องงานปัญหาต่างๆในชีวิต ร่างกายสุขภาพต่างๆ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สดใสของคุณอย่างแน่นอนค่ะ